ทาง
นี่นี่นะคะ นี่นะคะนี่ใส่มาแล้วใส่มาแล้วนี่
ก็คนมาโครม
ใส่น้ำตาลปี๊บมาแล้วสองก้อนนะคะ
ก็คงไปโครม
นี่ นี่มาดู นี่ดูนะคะ เนี่ย
เห็นไหมเจอเลย
บ้านนี้นะคะ เวลาทำก็ต้องทำแบบเยอะๆเนาะ
เดินไปหลงอุ่นนะ
เนี่ย เนี่ยเห็นไหม
โอ้ เดินไปหลงตูเออน้ำเหนียว
เนี่ย
ได้น้ำเหนียวจะใส่กล่องได้ไหม
คนไปเลย
จับ จับดิ จับได้ จับมาทางนี้
นี่
กะหรี่ปั๊บกะหรี่แมวกะหรี่
เป็นไงบ้าง ทุกคนเห็นแล้วเป็นไงบ้างคะ
เป็นวันจ้อง
นี่ นี่น้ำตาลนะคะ รอน้ำตาลละลาย
ช่วยด้วยช่วยด้วยพ่อเด็กมา
นี่ บอกเลยว่า อร่อยนะคะ เป็นกับข้าวที่เป็นบ้านนอกบ้านนอกจริงๆนะคะ
เอาพอกินหมดเลยเอาพอกินหมดเลย
ไม่ได้แบบว่าเป็นกับข้าว หวือหวาอลังการ แต่รู้ว่า กลับมา ห้าโลนะคะ หน่อไม้คุณยาย จะเต็มทุกรอบไป รอบละห้าโลห้าโล นี่
ไม่กินหรอ
นะคะห้าโลจริงๆ นี่
แม่มาเหรอ
ทำไมไม่กิน